คุณชื่ออะไรนะฮะ
พีเอครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
คุณเอนะฮะ หมอเจครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับ
ปอเล่นบ้ากอหรือเปล่าครับ
อะไรนะเล่นฮะเล่นได้โอเค
เล่นโอเคครับผมแฟนคลับเลยนะครับเนี่ย
อ๋อเหรอขอบคุณมาก
โอเคครับ นะครับอันนี้เรียบร้อยเนาะได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
นะครับเอามาใกล้ๆปากนิดนึง
ไอ้ที่ขา ครับที่ขานี่ตกลงมัน
เดี๋ยวต้องขาอยู่บนพื้น
ไม่ โอเค
พี่หมอไม่ต้องแตะเลยนะ
โอเคฮะ
เดี๋ยวข้างบนผมลองให้ทำนะครับโอเค
ครับ
Ocean Bluebird 01สวัสดีครับ Ready for Taxi
ได้ได้ Bluebird 01 taxi hold short of runway 16 via Bravo ครับ follow marshaller ครับ
Taxi to 16 via Bravo follow Marshaller ครับ Bluebird 01โอเคไปแล้วนะครับ
Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Alpha on final ครับ
อันนี้เช็คเบรก
Soft landing
โอเคเบรกใช้งานได้แท็กซี่ต่อนะครับ
Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Alpha runway 16 clear to land
Clear to land ครับ Foxtrot Foxtrot Alpha
Bluebird 01 taxi left runway 16 ครับ
Taxi left runway 16 Bluebird 01โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในรันเวย์แล้วนะครับ
Foxtrot Foxtrot Alpha request backtrack ครับ
ตอนนี้เราเรียกว่าแท็กซี่ครับแท็กซี่คือการขับเครื่องไปบนพื้นนะครับ
อ่าครับ อ่า
ครับ backtrack
ปกติรถยนต์เราจะใช้พวงมาลัยใช่ไหมครับอันนี้เราก็เหมือนกันเราใช้การหันล้อ
อ่าครับ
Foxtrot
เราหันด้วยเท้าสังเกตเท้าผมไหม
อ่า
สมมติเลี้ยวซ้ายเห็นไหม
ครับ
เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวไปแบบนี้ นะครับ พอคืนตรงเหมือนคืนพวงมาลัยก็คืนด้วยขา เหมือนเราถีบเรือเป็ดนะครับพี่หมอ
ครับครับ
นี้ตอน take off นะครับให้พี่เอาเท้ามาวางที่พื้นเลยนะครับแล้วก็พอความเร็วถึง60ปุ๊บเราก็จะ pitch up rotate โดยการดึงคำเขาเข้าหาตัวช้าๆให้หัวเครื่องปิ่นท้ายทางวิ่งเอาไว้นะครับ พอผมบอกว่าหยุดมือคำว่าหยุดมือคือสมมติดึงมาอย่างเงี้ยปุ๊บหยุดมือคือหยุดแค่นี้พอนะครับ พี่ปิดหน้าต่างเลยครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เจเฉยๆนะครับพี่ครับผม
อันนี้ตัวไหนคือวัดความสูงนะ
ตอนนี้ครับ altimeter วัดความสูง
แล้วก็ speed
อันนี้คือ speed ครับซ้ายสุดคือ speed ความสูงเดี๋ยวให้พี่มองข้างนอกเป็นหลักถ้าจะมองข้างในมองแค่อันนี้กับอันนี้ครับ speed กับความสูงอย่างเดียว
โอเค โอเค โอเค
Bluebird 01 runway 16 clear for take off ครับ
ตัว take off check Runway 16 clear for take off Bluebird 01 โอเคนะครับ ตามมองไกลได้ทางวิ่งนะครับ
Alpha Hotel request taxi
โอเคเอามือเอาเท้าวางที่พื้นเลยนะครับ
Hotel Foxtrot Alpha Hotel
อันนี้ด้วยเอฟเฟกต์ของ torque ของใบพัดมันจะไปซ้ายไปนิดหนึ่ง
Runway 16 Bravo ครับ
ครับ ไป speed อะไร
Taxi 6 Via Bravo Hotel Foxtrot Alpha Hotel
50 55 60 rotate ครับดึงเข้าหาตัวแค่นี้พอนะครับเท่านี้พอ ให้เครื่องเขาเกาะอากาศไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะมีลม crosswind เล็กน้อยนะครับ crosswind คือลมขวาง
Bluebird 01 turn left direct to Whiskey Point ครับ report when mission complete
Turn left direct Whiskey Point report mission complete Bluebird 01
อย่างนี้ตอนแรกที่เมื่อกี้ตอนที่เราสอนกันว่าให้ดูขอบเส้นขอบฟ้าอะไรคือตอนนี้มาเทียบกับอันนี้ไม่ได้เนี่ยนี่เอาแค่นี้
ได้ได้อันนี้คือไต่ปิ่มขอบฟ้าเห็นไหมครับตอนนี้ข้างนอกคือขอบฟ้า
เรานับที่ไหนคือขอบดำหรือขาว
ขอบตรงนี้นะครับเห็นไหมขอบทะเลเนี่ยครับ
ทะเลเห็นแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าเทียบกับอะไรกับเครื่องบินเราคอนโซลเทียบกับอันนี้อันดำนะโอเคครับ
เทียบกับอันนี้ครับเทียบคอนโซลโอเค อันนี้เนื่องจากเป็นการบินแบบ VFR เราก็จะมอง reference อย่างนี้เป็นหลัก
ครับ โอเคครับ
ครับ แต่ขอตกลงนิดนึงถ้าผมบอก
ครับ
my control นะครับก็คือผมบินให้พี่ปล่อยมือปล่อยขาเลยนะครับ
ครับ ครับโอเค
เอาขออนุญาต my control แป๊บนึงครับ
ครับ
ผมจะไต่ไปที่ความสูง 1,000 ฟุตหรือประมาณ 300 เมตรนะครับ
โอเคครับ
ให้พี่ได้ฝึกบินเร็วๆนะครับ <laughs> ก็เลยจะไต่เร็วหน่อย
Hotel Foxtrot Alpha Hotel Airborne turn left direct downwind runway 16 2 Fox.
160 Asia 3245.
Hotel Foxtrot Alpha Hotel report left downwind 16 ครับ
Mandali 792 contact Bangkok Control 120.5 สวัสดี
Report left downwind 16 Hotel Foxtrot Alpha Hotel.
ค่ะ
ดอนเมือง departure นกแอร์ 722 สวัสดีครับ 1200 feet climbing
นกแอร์ 722 สวัสดีค่ะ Identify come to 8,000 feet.
800 feet นกแอร์ 722
Mandali 792 contact Bangkok Control 120.5.
โอเคตอนนี้ส่ง800แล้วนะครับเหลืออีก200 ฟุตนะครับ อันนี้จะง่ายกว่าการสอนขับรถอีกนะครับเพราะว่ามัน
อ่า
control มันต่อถึงกันนะครับ
อืม ครับ อันนี้คือกำลังจะ900ฟุตใช่ไหม
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
Proceed direct for tape.
Hotel Foxtrot Alpha Hotel left downwind runway 16.
Back 4 left, clear to 45.
สัญญาณไอ้เสียงที่เราได้ยินนี่เป็นเฉพาะของกลุ่มเราหรือว่าที่อื่นด้วยฮะ
Runway 16.
อันนี้เป็นของเราส่วนอันนี้
Runway
มันจะมีสองเสียงมันจะมีเสียงของเราแล้วก็เสียงของวิทยุการบินปกติ
ตัววิ่ง อ๋อ
อันนี้คือนกแอร์คือไทยไลออนแอร์อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมปิดไปเลยนะ
โอเค
โอเค โอเคตอนนี้เส้นขอบฟ้าที่เจถามมาคือเส้นนี้
ครับ
ขอบฟ้านะครับ
โอเคฮะ
หัวเครื่องคืออันนี้
เราเทียบอันนี้เหรอ
อันนี้เทียบกับต่ำกว่าขอบฟ้าประมาณภาพเนี้ยนะครับ
โอเค โอเค อันนี้ก็ถ้างี้คือ3ประมาณ3-4 นิ้วหรือเปล่า
ประมาณนี้นะครับประมาณตามภาพที่พี่เห็นเลยตอนนี้ถ้าพี่รักษา
อันนี้ คือบินรักษาระดับไหมถ้าขนาดเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่คือการที่รักษาภาพนี้ได้เนี่ยคือการภาพบินระดับคือบินความสูงเท่าเดิม
ไอ้เป็นนิ่ง โอเค ครับ ครับ
นะครับถ้ามันขนานกันแสดงว่าเราไม่มีการเลี้ยวใช่ไหมก็จะบินตรงเราเรียกว่าบินตรงระดับนะครับ
ฮะ ตรง ครับ
รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ก็
เครื่องบินอยู่ในมือพี่แล้ว
ตอนนี้เราซ้ายนิดๆอันนี้โอเค
นั่นแหละครับ เห็นไหมอย่างเงี้ยหัวไต่
อันนี้คือไม่ไต่นี่ไต่แล้วล่ะ
นี่ไต่ครับ
เราเพราะ
ลองลงลองดันคำครับไปข้างหน้าดูครับเห็นไหม
อันนี้ลงไหมหรือพอดี
อันนี้ลงอันนี้ลง นะครับ
ครับ
เครื่องบินแต่ละรุ่นจะภาพไม่เหมือนกันครับทีนี้ฝึกบินแรกๆเนี่ยถามว่าดูอันนี้ได้ไหมดูได้
ถ้างั้นดูประกอบกันเลยนะเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคือตรงไหนเพราะว่าถ้าทำผมเราบอกไม่ได้ว่าเอ๊ะอย่างนี้เราลองบินรักษาระดับแล้วก็ดูประมาณนั้น
ตอนนี้เอียงอยู่ ครับเดินตรงแล้วกดหัวมานิดนึงนะครับ แบบนี้จะอันตรายหน่อยตรงที่ว่าเพราะว่า คือถ้าเราบินในสภาพอากาศ เราจะไม่รู้ท่าทางของเราเพราะฉะนั้นการบิน VFR คือเราต้องไม่บินเข้าเมฆนะครับที่เรียนไปเมื่อเช้า ครับโอเค พี่ลองเลี้ยวดูนะครับวิธีการเลี้ยวก็คือเอียงปีกซ้ายสมมติเลี้ยวซ้าย
แต่ ให้เลี้ยวซ้ายฮะ
เอียงซ้ายรักษามุมเอียงปีกเอาไว้นะครับ โอเค มองไปไกลๆมองวิวตรงนี้คือเขาเขียวเมื่อกี้เกาะสีชังนะครับ โอเค อ่านไม่ไปอยู่ ลองกดมานิดนึงเห็นไหมโอเคนะครับ ถ้าสมมุติเรามองเครื่องมือวัดเห็นไหมตรงนี้คือขอบฟ้าจำลอง
อ่าฮะ
แต่ตัวทับขอบฟ้าพอดีมันเป็นภาพเดียวกันเลย ครับแต่ว่าตรงนี้เราจะมองยาก นะครับ ลองเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ
นี่แสดงว่าเราบินที่20,000กว่าแล้วใช่ไหมเราไต่ขึ้นเอ๊ะ
ไม่ต้องเกรงนะครับพี่ว่าต้องเกรงแบบจับ
ครับ
firm ๆเฉยๆจับเหมือนที่ขับรถเลยก็ได้นะครับประมาณนั้น
โอเคครับ ที่เราไต่ขึ้นอยู่ไหมเนี่ย
อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้ระดับแล้วนะครับแต่เราได้ความสูงมา300 ฟุตนะครับ อันนี้บิน1,300
อ๋อเข็มยาวเป็นหน่วยย่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเหมือนเข็มนาฬิกาครับพี่เข็มสั้นคือหลักพันเข็มยาวคือหลักร้อยตอนนี้คือ1,300ลองเลี้ยวขวาดูก็ได้ครับเลี้ยวขวาปึ๊บ
ครับ
ดันคำด้านหน้านิดนึงครับด้านหน้า
เหมือนมันลง
ลงครับลง
อ๋อขึ้นนะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้นิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียว
ความรู้สึกเหมือนมันลงเยอะ
ครับ โอเครู้สึกไงบ้างครับพี่เครื่องบินอยู่ในมือแล้ว
ตอนนี้ไต่ขึ้นใช่ไหม
ไปเร็วมากเลยครับพี่ โอเคผมขออนุญาต my control นิดนึงนะครับให้พี่พักก่อนพี่เห็นขอบฟ้าใช่ไหม
โอเคครับ ครับ
เดี๋ยวผมบินนะ สมมติผมจะบินตรงระดับเนี่ยครับเนี่ยคือภาพระดับเห็นไหมความสูงเท่าเดิมเป๊ะเลย
ครับ ครับ
นะครับมุมเอียงปีกคงที่ความสูงคงที่เห็นไหม นะครับ
ตอนเลี้ยวนี่แหละเนาะมันจะทำให้เวลารักษาระดับมันฝึกยังไม่ชินกับมัน
ใช่ใช่
ใช่
Hotel
ทีเนี้ยเครื่องบินมันมี stable อยู่แล้วครับพี่ลองปล่อยมือดู เห็นไหมครับผมกับพี่ไม่ได้จับเห็นไหม
อ่า
มันก็เลี้ยวของมันไปเรื่อย
ไปตามเดิมจะยังไม่ได้
ไปตามเดิมถ้าไม่มี factor อะไรมาเอฟเฟกมันครับเช่นลมเช่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาไปเก็บบาโว
นะครับ เหมือนกันเลี้ยวซ้ายก็เหมือนกัน
Hotel Foxtrot Alpha
สมมติเอียงซ้ายไปปุ๊บ พอมัน stable ปุ๊บพี่ลองปล่อย เลยครับปล่อยมือเห็นไหมครับเขาก็ไปของเขาถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็จับแต่ง
ที่มันไต่ขึ้นใช่ไหม
adjust นิดหนึ่งใช่ประมาณนี้ ครับ ทีนี้พี่ลองใช้เท้าดูไหม
อ่าลอง
ครับพี่ลองดูเดี๋ยวบินตรงก่อน
เอาใช้เท้าก็ได้เหรอใช้เท้า
พี่ ค่อยค่อยๆถีบเท้าซ้ายลองดู ถีบเท้าซ้ายหัวหันไปซ้าย
อ๋อไปเร็วกว่านะ
เรียกยอซ้าย
อ่า
หันขวาเฉพาะหัวนะครับหัวหันไปขวา
อ่า อ่า
นะครับประมาณนี้โอเค ขอ my control นิดนึงผมจะลดระดับไป 1,000 ฟุตนะครับ วิธีการลดระดับก็คือ เราให้หัวลงไปให้หัวก็คือให้หัวมันล่อนลงไปแต่ทีนี้เราก็ต้องลด power ด้วยนะเนื่องจากว่าถ้าเราไม่ลด power speed เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามหลักฟิสิกส์อยู่แล้วถูกไหมฮะ
พุ่งลงไป
ประมาณนี้ ผ่อน power ไปด้วยล่อนไปด้วย โอเค
เนี่ยอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ตรงนี้เป็นศาลากลางน้ำตรงนี้เป็นเขตสมุทรสาครอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ บินเลี้ยวปีกลึกให้พี่ดูนะครับ simulate แรง G พี่เวียนหัวไหมครับตอนนี้
ไม่ฮะ
ไม่เวียนนะครับ ปกติแรง G หรือว่าแรงหนีศูนย์กลางเนี่ย
ครับ
เวลาเราขับรถเราก็รู้สึกอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะเป็นในแนวแกน
ครับ
x ใช่ไหมครับพี่เป็นแนวแกนขวางแต่แรง
ฮะ ครับ
G ในเครื่องบินเนี่ยแรงหนีศูนย์กลางมันจะเป็นในแนวแกน Z นะครับ แรง G บวกจะทำให้รู้สึกตัวเราหนักขึ้น แล้ว G ลบก็คือทำให้ตัวเรารู้สึกเบาลงนะครับเอาอันไหนก่อนดีครับพี่
เอาเลยครับได้หมด
งั้นเอา G บวกก่อนนะครับ
ครับโอเค
โอเคงั้นพี่ปล่อยมือนิดนึงนะครับ ลองทำมืออย่างนี้ดูลองทำมือแบบนี้ไปลอยไว้นะครับอย่าตกนะอย่าตกนะพร้อมยังครับ 1 2 3 หนักมือไหมครับพี่
ขึ้นไปแล้ว <laughs> จะไม่รู้ตัว
รู้สึกหนักไหมครับ
อันนี้หนักเขากดลงอ่ะ กดเยอะโอเค
โอเค นี่ครับ G บวก เราหนักเท่าไหร่ก็เมื่อกี้คือ 2G
ครับ
นะครับ 2G พวกเครื่องบินรบก็ไป 7-8G ไม่เป็นหัวนะครับพี่
ครับไม่ฮะ
ครับ 01 Mission Complete from Whiskey Point 1000 feet ครับ RTB
Bluebird 01 report left downwind 16 ครับ
Report left downwind 16 Bluebird 01
ขึ้นลงเฉยๆไม่ได้ตีลังกาใช่ไหม
ไม่มีนะครับโอเคทีนี้เมื่อกี้ G บวกอันนี้คือ G ลบ G ลบก็คือสภาวะและน้ำหนักที่วางมือได้ไม่เป็นไรครับตัวที่จะลอยก็ไม่รู้อะลอยนะครับโอเค ประมาณนี้1 2 3แบบนี้ครับตัวละลอยนะครับ คนเราอะครับ คน G บวกได้ดีกว่า G ลบ
รถมันจะเสียวท้องไอ้ที่เราเรียกเสียวไส้อะ
ใช่ G บวกก็คือเลือดไม่
ตอนแรงกด
ใช่ G บวกก็คือเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง
ครับ
นะครับทำให้เกิดอาการ black out หรือว่าอาการที่สลบไปครับแต่ถ้าเกิดสมมติ G ลบจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองมาก มันจะเกิดอาการที่เรียก red out ตาเลือดเข้าตา นะครับ โอเค
เมื่อกี้ไอ้ที่ว่าเราทำรถไม่ทำโดยเรา stall หรือเครื่องลงเหรอฮะ
ไม่ใช่ stall ครับก็คือ ปกติเวลาเราเลี้ยวปีกลึกมันจะมีแรงหนีศูนย์กลางใช่ไหมครับพี่แรงจะกระทำกับเราในแนวนี้แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดสมมติเรายกแบบนี้แล้วเราวางระดับเร็วๆจะเป็นแนวแกนอย่างนี้แทนนี่เขาเรียกว่า negative อย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น
คือจากเงยขึ้นแล้วก้มลงทันทีหรือเปล่าประมาณ
ใช่ ครับพี่ลองดูไหมลองดูไหม
ไม่เป็นไร
<laughs> พี่หาสนามให้ผมหน่อยผมหาไม่เจอ
สนามเราเหรอ
พูดเล่นก็พูดเล่น ผมเห็นแล้วแหละแต่พี่ลองหาดู
ทะเล เรา เดี๋ยวนะเราอยู่บน ของเราก็อยู่ใกล้ใกล้ทางด้านนู้นป่ะยังไม่แน่ใจ
เดี๋ยวฝั่งนั้นแหละ
ตรงกลุ่มแหละเป็นกลุ่มทะเลสาบหรือเปล่ามันมีเรามีสนามกอล์ฟเนี่ย
นั่นแหละครับมีคนบอกพี่มาแล้วแบบว่า
ป่าไม่เพราะตอนมาเราดู
ถูกต้องเลยครับ ได้เลยพี่
เพราะว่าตอนมาดูแผนที่มันเป็นสนามกอล์ฟ
ถูกต้องเลยครับมองจากตามจุดสังเกตอย่างนั้นนะถูกต้องเลย
ครับ ครับ
ครับจริงอยู่ว่าเครื่องว่าการบินมีเครื่องช่วยเดินอากาศเยอะแยะมากมายแต่ว่าอันนี้เราบิน
ครับ
VFR คือการดูทุ่งนาดูโค้งแม่น้ำดูโรงงานหลังคาสีแดงอะไรเงี้ยอันนี้คือมหาชัยอย่างเงี้ยครับ โอเค ผมใบ้ให้ว่าตอนนี้เราอยู่ left downwind
Left downwind คือ
left downwind คือเป็นวงจรการบิน เมื่อเช้าคนหนึ่งได้สอนนะว่ามีอะไรนะ
อ๋อ
upwind crosswind downwind
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ downwind คือเส้นที่ขนานกับรันเวย์
อ่า
ในทิศตามลม
อ่ะ
นะครับที่ลองมองมาทางซ้ายดูเห็นรันเวย์
แสดงว่าเรากำลังจะวิ่งสวนกลับเข้าสนามบินเราใช่ไหม
ตอนนี้บินขนานรันเวย์อยู่
อ่า
ขนานอยู่
อ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมครับพี่ เป็นเส้นยาวๆแล้วมีตึกคู่กันสองอัน นะฮะเนี่ยฮะ ตรงประมาณเสาค้ำกึ่งกลางของเสาค้ำปีกพอดี
ตรงนั้นใช่ไหม
นั่นแหละ
Bluebird 01 left downwind 16 ครับ full stop
Bluebird 01 runway 16 clear to land.
Runway 6 clear to land Bluebird 01
พี่หมอเจอยาก low pass ไหมครับ
คืออะไรฮะ
เมื่อกี้ดูของครูออยไหมที่เขา
ที่ว่าลงไปเฉียดลงไปแล้วขึ้น
บินเฉียดพื้นแล้วบินขึ้นไปลองไหมครับพี่
โอเคลองดูครับลองดู
Bluebird 01 ครับ request low pass one time
Bluebird 01 runway 16 clear for low pass ครับ
Runway 6 clear for low pass Bluebird 01
โอเค low pass ก็คือการบินไป ใต้พื้นรันเวย์แล้วเราก็ดึงความสูงขึ้นไปเปลี่ยนเรียกเปลี่ยนความเร็วเป็นความสูง นะครับ
เปลี่ยนความเร็วเป็นความสูงก็คือหมายถึงว่าทิ้งลงไปทิ้งตัวลงไปแล้วก็ใช้แรงยกขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับพี่ ถ้าเป็นหลักของพลังงานคือเหมือนเปลี่ยนพลังงานจลน์เป็นพลัง
อ่า
งานศักย์ประมาณนั้นนะครับ
ก็คือแรงส่ง
โอเคอันนี้รบกวนที่ปล่อยมือนิดนึงนะครับ
ครับ คือว่ากอแต่ก่อนมีน้องอยู่คนหนึ่งไอ้อะไรวะเดี๋ยว
ครับ
ชื่ออะไรไอ้ช่างไฟมันก็
อ่าครับผม
บินใช่ไหม ใช่ไหมอย่าบอกว่าน้องคือช่างไฟนะ
ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผมว่าเป็นคนอ่านอย่างเดียวครับพี่ไม่ค่อยได้
ตอนช่างไฟมันชวนผมไปเรียนอยู่สมัยก่อนตอนที่นั่นแหละตอนที่ผมเคยดูเครื่องบินตอนที่ว่าดูจะซื้อไวรัสหรือเปล่า
ครับ ตอนนี้คือรันเวย์อยู่ด้านซ้าย ผมเป็นแฟนคลับเลยนะครับเนี่ย
อ๋อขอบคุณมาก
แต่ผมว่าสไตล์เป็นสไตล์อ่านอย่างเดียว
แต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้เข้า
ครับผม
ช่วงหลังเล่นน้อยลงมาเล่น Facebook เล่นกับเพื่อนๆสนุกสนุกเที่ยวซะเยอะ
ครับ
ไปปีนเขาอยู่พักหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นวิ่งทีนี้เข้าพันทิปน้อยมาก
ครับ
มีโฉบๆไปว่ากอบ้างแต่ว่าก็น้อยละ
ครับ ถ้าที่ผมทำเรียก side slip เนี่ยเป็นการลดความสูงอย่างรวดเร็ว โอเค
นี่อย่างเงี้ยนะตัวเนี้ยยากตรงเวลาผมว่าตอนลงนี่แหละ มันจะกะระยะอะไรลำบากขณะเราเล่นซิมยังลำบากเลย
ครับ ได้ครับ โอเคพร้อมนะครับ
ครับ
ไปจนสุดแล้วกัน
ที่เราไม่แตะใช่ไหม
ได้ไม่แตะครับ
เราไม่ได้แตะ
พร้อมนะครับพี่ครับหนึ่งเอามือออกเลยครับเอามือออก ไปไงครับ
โอเคฮะ
ปุ๊บเลยนะ
ครับ แต่ถ้าถามจริงนะวูฟไปเติม negative G อ่ะจะวูฟกว่าฮะ
ครับ ใช่
เวลาเล่นพวกเครื่องเล่นตามสวนสนุกเนี่ยมีไอ้ที่ผมว่าจะถ้าถามผมเสียจะเสียไอ้ negative G
ครับผม
ไอ้พวก tower ที่ดึงมาเป็นแรงพุ่งฟูแล้วหยุดปุ๊บเนี่ย
ครับ
ตัวเราจะลอยวืดอะไร
ใช่ใช่ใช่
โคตรจะเสียว
Bluebird 01ครับ left downwind 16 full stop
Bluebird 01 runway 16 clear to land ครับ
Runway 6 clear to land Bluebird 01
โอเคเดี๋ยวลงแล้วนะครับ
ครับ แล้วอย่างคุณเบสบินอย่างนี้นี่นับชั่วโมงบินได้ไหม
นับครับนับ
นับหมดเลยใช่ไหม record
ใช่ครับ ผมก็ยังโชคดีที่ยังได้บินอยู่เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับวงการการบินซบเซามาก โอเคลงครับ
เขาก็บอกนอกจากบินที่นี่ไม่ได้บินที่อื่นอะไรใช่ไหม
ใช่ครับใช่ก็คือตอนแรกผมจบมาก็ไปต่อครูการบินครับพี่เป็นครูฝึกนักบิน
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็รอเข้าสอบเข้า airline ไปด้วย
อ่า
นะครับแต่ว่าระหว่างนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า
แต่ยังไม่เคยทำ commercial ใช่ไหม
ยังครับยังผมเคยแต่ฝึก simulator ของเครื่อง Airbus อย่างเดียว
อ๋อครับ
ครับ
ในกลุ่มพวกน้องสยามอเมริกาจะมีเป็น pilot กับ co-pilot หลายคนเหมือนกัน
อ๋อครับผม ภาพเหมือนในซิมไหมครับ
อันนี้ดูง่ายกว่านะ
ดูง่ายกว่าใช่ไหม
แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละความเสี่ยงมันจะนั่นนะมันไม่มัน set reset ไม่ได้ อันนี้มันเหมือนกับเห็นในซิมความรู้สึกเหมือนมันหลอกเราว่าเรามองตากับมันของจริงมันไม่ต่างกัน
อ๋อครับผม
แต่อย่างที่ว่าแหละซิมไวกว่า
ได้ครับ
กับที่การตอบสนองอะไรมันจะเหมือนกับเรา control ได้กว่า
ครับผม โอเคเปิดหน้าต่างได้เลยครับ
ครับ
ลมเย็นๆ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมดับเครื่องด้วย เพราะว่าครูก็คือบิน3คนติดกันเลย
อ๋อ
แล้วก็ดับเครื่องเช็คน้ำมันหนึ่งรอบนะ
อ๋อ สองคนเล็กสองคน
นะครับแต่ผมจะให้พี่ดับเครื่องนะครับ ปุ่มสีแดงเนี่ยเขาเรียก
อ๋อ ครับ
mixture คือการตัดน้ำมันออกจากเครื่องยนต์วิธีการก็คือกดตรงกลางแล้วดึงลงมานะครับ
กดแล้วดึงก่อนเหรอ
ใช่ใช่มันจะเป็น safety lock ตอนเราดึงอย่างนี้ไม่ได้ต้องกดตรงกลางก่อน
อ๋อ อ๋อไอซี
ครับ สนามบินเนี่ยข้อเสียคือหมา น่าสงสารเหลือเกิน